สวัสดีครับ อิชิตันบ้านทุ่งนะครับ คลิปนี้จะพามาชมสิ่งแปลกๆในวัดนะครับ วัดตะเคียนคู่ แล้วก็จะพาไปชมธรรมชาติที่สวยงาม โดยพระอาจารย์นะครับ จะเดิน ชมเที่ยวนะครับ ธรรมชาติที่อยู่ในวัดนะครับ ตามไปดูกันครับท่านผู้ชม เวลาไปเคาะระฆังเรา ขึ้นไปได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เลยเนาะ
ไม่ควรเขาให้เขาอยู่
โอ้ โห
ให้เขาอยู่เขาไม่ควรเรา
ใหญ่มากเลย
ทำความ เราให้เขาอยู่มีความสุขเราก็มีความสุขอะ เราไปรังเกียจแบบเบียนเขาเราก็ ไม่ดี เป็นสิ่งที่จริงเป็นมงคลล่ะ
หลังใหญ่กว่ากระด้งอีกเนาะ นี่นะครับท่านผู้ชม ผมได้อยู่ใกล้ๆกับรังเลยนะครับโอ้หลังใหญ่มากเลย นะครับก็เป็นหอระฆังครับ ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าเราก็ขึ้นมาเคาะระฆังไม่ได้นะ
นี่นกอินทรีแปลกไหมไอ้นี่เขามาขึ้นอยู่ตรงเนี้ยเขาอยู่ในนี้
ต้นอะไรอะ
นี่เขาอยู่ในนี้
โอ้ต้นไม้ขึ้นอยู่ในนี่
อยู่ในนี้ อยู่ในนี้ไง อยู่ในนี้ เราก็เลยปล่อยไว้ ธรรมชาติดี บอกใครจะไปซื้อของล่ะ
ครับเดี๋ยวท่านเจ้าอาวาสก็จะพา ไปดูอะไรที่แปลกๆนะครับ
ธรรมชาติธรรมชาติ ความมีธรรมชาติ
ดูธรรมชาติในวัดนะครับว่ามีอะไรแปลกๆบ้างนะครับ
กว้าง ร่มรื่นเห็นไหม
ก็จะเป็นป่าสักก็ส่วนใหญ่นะครับตัวนี้ ป่าสัก ต้นไม้เยอะมากๆครับ ก็จะมีต้นตะเคียนด้วยนะครับต้นตะเคียนทอง
ยาง
มีต้นยางนานะครับ ถ้าเป็นร่มๆอย่างนี้ปลูกกระชายก็เหมาะนะครับเพราะกระชายก็ไปทำยาอะไรอะ ช่วงที่แพงๆ ที่กันโควิดได้นะกระชาย
เนี่ยอาจารย์ดูแลรักษาตลอดนะข้างนอกน่ะอาจารย์ปลูกไว้หลวงนะน่ะ ต้นไผ่ใหญ่ๆต้นสักอ่ะปลูกไว้หลวงตลอด
นี่ต้นมะกอกครับเนี่ย
ประกอบเขาเนี่ยประกอบ ไม้กวาด กวาดที่ตัดส้ม
ต้นมะกอกป่าเนาะ
น้ำซับเขา สมัยก่อนคนจะมาตักน้ำที่นี่กิน
เป็นคล้ายๆบ่อ
แล้วที่นี่จะเป็นดงป่าช้า ป่าช้าสำหรับเผาศพเพราะสมัยก่อนไม่มีเมรุ เผาศพทั่วไป
อ๋อก็สรุปง่ายๆคือ
บางคนก็มาฝัง
สรุปง่ายๆตรงนี้ก็คือป่าช้า
ป่าช้ามาฝังก็มี
ป่าช้าครับท่านผู้ชมที่ผมยืนอยู่เนี่ย
ตรงนี้เป็นบ่อน้ำซับ
เป็นอดีตป่าช้านะครับ
สมัยก่อนเป็นบ่อน้ำซับตรงนี้ นี่ก็ปลูกสวนยางไปเพราะน้ำมันจะต้องมาขัง
นี่ก็จะไอยางคือยางนายางเลยครับ
ยางนา
โอ้ผมนึกว่ายางพารา
ยางนาที่เขาทำน้ำมัน
ครับ
เอาไปทำน้ำมันกันไปใส่รถอ่ะ
อ๋อ
มาดูสิ หน้าถนน ก็อย่างนี้ก็มี
นี่จะเป็นต้นมะค่านะครับ ดูเขาจะโชว์รากโชว์ความสวยงามของเขานะครับนี่คือราก ของมะค่านะครับ โชว์ขึ้นด้านบน
จันขา
สงสัยด้านล่างเนี่ยคงจะเป็นหินที่
หิน
ชั้นหินนะครับเหมือนที่ผมเคยไปอยู่ไอ้ อะไรอะ ผาหินงามนะครับ
ไม้มะค่าใหญ่
เขาจะ ใช้รากช่วยพยุงตัวเองอยู่อย่างนี้แหละ
นี่เห็นไหม อันนี้ความเป็นธรรมชาติพระเราต้องอยู่ป่า อยู่กับธรรมชาติอยู่กับพื้นดิน นอนกลางดินกินกลางทรายกันไปนี่ นะ นี่เขาเรียก จันผา
อะไรนะครับ
จันผา
จันถา
จันผาที่อยู่หน้าผา
จันผา
จัน
อ๋อ
หรือว่าต้น
อ๋อที่เคยเห็นขึ้นตามหินตามอะไรอ๋อ
มหาอำนาจ อีกอย่างเขาเรียกมหาอำนาจ มหาอำนาจเขาเรียก จันผาก็เรียก อันนี้เป็นที่สำหรับว่าญาติโยมมาได้พักได้อาศัย เวลามีงานเทศกาลหรือจะมาทอดกฐินพระป่าก็มานอนพักนู่นบ้างพักนี่บ้างหลายที่ธรรมชาติมันก็อยู่ตรงนี้ ฝั่งทางนู้นยิ่งเยอะนะ ข้างบนนู้นก็มีกุฏิหลังใหญ่สวย
ยาวมาถึงนี่
ไปดูกุฏิของนู้นไหมคุณเป็นงั้นเดี๋ยวเดินอ้อมตรงนู้นก่อน อาจารย์ยังไม่ได้
ครับคลิปนี้ก็จะเป็นการ เดินท่องเที่ยวภายในวัด ตะเคียนคู่นะครับ ดูท่านพระอาจารย์ก็จะพาชม สิ่งปลูกสร้างต่างๆนะครับอยู่รอบๆวัดธรรมชาติความสวยงาม ด้านบนก็จะเป็นองค์พระใหญ่นะครับ บนเขา ก็ที่บอกบุญกันไว้นะครับว่า วันที่30 ตุลา ก็จะมีกฐินที่วัดนี่นะครับ ก็ขอเชิญ
สวนจันผาใช่ไหม
ท่านผู้ชมที่มี จิตศรัทธาอยากจะมาทำบุญนะครับมา ที่วัดก็เรียนเชิญมาได้กันนะครับ
ไปดูธรรมชาติ
ผมขึ้นเขาให้ได้ผมหอบแล้ว เป็นหนุ่มเป็นแน่นยังหอบแล้วนะ
ให้มันเห็นภูเขา หา ให้เขารักธรรมชาติกันโยม บอกด้วย ให้รักษาป่าไม้ไว้ความเป็นธรรมชาติที่ให้ความสุขกับเรา
นี่จะเป็นหน้าผานะครับลงไปด้านล่างนู้น
อาจารย์จะเรียกว่าต้น เพราะปลูกตามเขาข้างล่าง
เจริญเติบโตกับหินได้ดีเนาะ
อยู่ในหิน
น่าจะเป็น มาทางตระกูลกระบองเพชรอะไรที่มันทนแล้งได้นะครับ
อยู่ในหินนะ
คือ สามารถเติบโตในชั้นหินตามหินได้แบบ ไม่ต้องง้อดินง้อปุ๋ย
ต้องหอเลย
<laughs> โอ้สวยงามมากเลยครับ
นี่เขาคนรักจริงถ้าคนไม่รักจริงทำไม่ได้หรอก มันต้องดูแลไง เดินมานี้ก็ได้
รอบๆบริเวณเขาก็จะเป็น ที่พักของสงฆ์นะครับ เป็นกุฏิพระ แล้วก็ช่วยดูแลนะครับเกี่ยวกับต้นไม้อะไรต่างๆที่วัด จะมีไก่เยอะมากเลยครับเป็นไก่แจ้ไก่ป่า
นี่น้ำมันจะลงมานี่ไง น้ำจะลงมาจากภูเขา
โอ้เวลาฝนตกแรงๆน้ำไหลแรง
แรง เป็นน้ำตก น้ำจะไหลลงมา แล้วจะไหลลงมานู่น ทางนี้ก็จะไปหาหลวงพ่อใหญ่แล้ว
อ๋อทางขึ้นอยู่ตรงนี้นะ
ทางนู้น
นี่จะเป็นต้นดีปลีครับสรรพคุณมันคืออะไรดีปลีนี่
เป็นยาสมุนไพร
ใช่ที่
นี่แหละ
เป็นฝักเป็นคล้ายๆ
เป็นสีแดงๆอ่ะ เป็นสีแดงไปทำเครื่อง
เทศใช่ไหมตำอะไรใช่ไหมอ๋อเนี่ยเขาเรียกดีปลีครับเนี่ย
เครื่องเทศ เอาไปทำเนี่ย มันเริ่มออกไง
นี่ครับท่านผู้ชมนี่
เริ่มออกนะ
อ๋อ
พอเรามาดมมันจะเต็มต้นเลย หน้าฤดูมัน
เวลาเขาเอาไปผัดไปแกงอะไรใช่ไหมอ๋อต้นดีปลี
ผั ดใส่แกงผัดเผ็ดปลาอะไรเงี้ย
นี่นะครับ ขึ้นบนต้นไม้สูงเลยนู่น ธรรมชาติร่มเย็นมากเลยครับท่านผู้ชม นะครับต้นไม้เยอะแยะ เขียวชอุ่มเลยครับดูนี้ ต้นพืชต้นไม้ก็จะอาศัยร่มเงาซึ่งกันและกันนะครับ ในการเจริญเติบโต นี่จะเป็นสาบเสือหรือเปล่าครับเนี่ย
อ๋อกินไอ้นี่เขาเรียกอะไร
ใช่ไหม
เอาไปกินลาบได้เนี่ย กินได้เลย
เรียกสาบเสืออะไรเนี่ย
เนี่ย เขาเรียกอะไรไปกินลาบกับก้อย
แล้วเอาไป
แก้ไอแก้อะไรได้เนี่ย
ไม่เวลาไปปลูกเขาเอาตรงไหนส่วนไหนไปปลูกได้ครับ
ลองเคี้ยวดูเนี่ย หักไปเลยมาสับ
ผมจะขอไปปลูกสัก
ได้เลยนะ นี่เอาใบกินดูก่อนดิไปกินกับลาบอร่อย
ผม เคยอยู่ผมเคยเห็น
เป็นกาแก้ไอ
เราจะลองเอาไปปลูกสักหน่อย
หักไปเสียบแล้ว
แก่ๆเนี่ยอย่างนี้ได้ไหมครับเนี่ย
ได้
โอ้ยตายไปแล้ว
เรียกอะไรก็ไม่รู้ แก้ไอชั้นหนึ่งเลย กินกระลาบ
ไปเสียบกระดินก็
กระลาบ
เอาไปเผื่อมัน
หอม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  หอมอร่อย วัดนะเนี่ย
ไม่เหนื่อยนะครับถ้าว่าขึ้นเดินแบบนี้มันร่มเย็นสดชื่นเราหายใจได้เต็มปอดอ่ะ
ทางนู้นไปดูยังทางนู้นไปดูยัง
ขึ้นไปแล้วครับครั้งที่แล้วขึ้นไปแล้ว
นู้นฝั่งข้างเขานู้นไปดูยัง
ไหนครับ
ข้างเขานู้นไปดูยัง
ยัง
ไปดูไปดู
เคยขึ้นแต่ไปที่นี่
ไปเวลาได้
จริงๆถ้าเดินขึ้นขนาดนี้เราจะเหนื่อยนะแต่ว่ามาเดินที่นี่มันธรรมชาติมันสวยงามแล้วก็ ร่มเย็น
ไปดูป่าใหญ่อลังการ
เราไม่เหนื่อยครับ
ดูป่าชิงชันนี่ป่าปราสาทนะ ดูป่าตรงนี้ไปดู
ครับเดี๋ยวพระอาจารย์จะพาไปชมอีกจุดหนึ่งนะครับ อยู่ฝั่ง น่าจะฝั่งตะวันตก
มาฟังเรื่องราวดีๆที่มีให้ชม
นี่แหละครับจะเป็นธรรมชาติรอบๆวัดนะครับใครที่
มากมาย เรื่องสาระทั่วไป
แวะเข้ามาทำบุญแล้วอยากจะเดินเที่ยวชมธรรมชาติถ่ายรูปก็
กับข่าวสารที่ดีมาบอก
เชิญได้นะครับ
หากวันไหนที่คุณเหนื่อยล้า
ป่าปลูกนะ
กดเข้ามาที่ช่องนี้
ป่าอะไรนะ
อิชิตันบ้านทุ่งคนนี้
นี่ใช่ไหมต้นชิงชัน
จะมอบสิ่งที่
โอ้
ใบมันกินได้นะ
ดีให้คุณ
ต้นชิงชัน เคยได้ยินแต่ชื่อแต่ไม่
อิชิตัน
เคยรู้จัก
บ้านทุ่ง
ต้นชิงชังชิงชัน
แดนวัด อยู่ไม่ได้แล้วกรุงเทพต้องมาอยู่แถวนี้แล้วลพบุรี
เหมือนที่เขาทำนาย
มันแน่นอน ก็ตอนนี้อะไรปากีสถานตายเท่าไหร่น้ำท่วม เป็นพัน แล้วนี่ต่อไปนี้ฝนจะเข้ามาหนักอีกกี่ลูก ประเทศไทยจะน้ำท่วมอีกเท่าไหร่
พายุ
มันจะเข้ามาเรื่อยขยับเข้ามาเรื่อยแล้วนะจะบอกให้อย่าเพิ่งประมาทกันเราต้อง รักษาธรรมชาติไว้ก่อน ความเป็นธรรมชาตินี่มันจะช่วยเรา เกื้อกูลซึ่งกันและกัน
ครับคลิปนี้ท่านพระอาจารย์ก็พาไปชมธรรมชาติรอบๆวัดนะครับ สวยงามมากร่มเย็นมากเลยครับ
พระใหญ่
ใครถ้าอยากมาเที่ยวชมที่วัดตะเคียนคู่ก็มาได้ครับ วันหยุด ก็พักผ่อนมาทำบุญกันได้ครับ
พระใหญ่มี
มีพระใหญ่อยู่บนเขานั่นก็มีนะครับ มาทำบุญมาขอโชคลาภ
แม่น้ำ
ที่วัดตะเคียนคู่ได้ครับ
เรียกว่าน้ำตะเคียน
ครับสำหรับคลิปนี้อิชิตันบ้านทุ่งก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าอยากรู้ว่าอิชิตันบ้านทุ่งจะ พาไปเที่ยวชมที่ไหนก็ ฝากสำหรับคนเข้ามากดติดตามใหม่นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากช่องอิชิตันบ้านทุ่งครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ